ห้วยโป่ง อันนี้คือการ โหลดแอปนะครับ ปึ้ง โหลดแอปดูผ่านไปที่ Play Store ปึ๊บอ่าไหน Play Store ตะกี้ อ่า Play Store ปึ๊ด โหลดแอปก่อนนะโชว์เดี๋ยวเก็บข้อมูลไว้ก่อน ฮึบ อ่า Play Store กดปึ้ง ปึ้งแล้วก็พิมพ์ ไปที่ภาษาอังกฤษ D อ่าเดี๋ยวตัวใหญ่ก็น่าจะดูง่ายๆ อ่าเนี่ยฮะ อ่า ฟึบ D M S S แล้วก็กด ค้นหา ปึ๊บ
อันนี้
อ่าแล้วก็ติดตั้ง ดี เอ็ม เอส เอส ติดตั้ง อีกกี่เครื่องกี่เครื่อง ก็ทำแบบนี้เดี๋ยวติดตั้งเสร็จก่อน
อืม
มันกำลังติดตั้งครับผม
ไป
อ่ากี่เครื่องก็แบบนี้ครับกำลังติดตั้ง
ทำไม่ติดหรือเปล่า ติดตั้งกล้องเหรอ เรากล้องเอา เอากล้องเข้าโทรศัพท์ ก็ติดติดเครื่องกันหมด จะรู้หรือเปล่า ไหนดี D D M S S
D M S S
B B หรือ D
D D ตัว D ครับ
D R D D M S S
ผม D M S S ครับผมพอเราบันทึกเสร็จมันก็จะโชว์ตัวนี้ D M S S ตลอดเลยครับผมในในแอปของเราก็จะโชว์แบบนี้
อืมอืม อืม
อันนี้กำลังโหลดครับผมเดี๋ยวถ้าเลือกตำแหน่งให้เขาหรือยังเนาะ ตำแหน่งต้องเปิดให้เขาด้วย ไม่งั้นเขาจะมาหาไม่เจอ
อืม
ครับนี่เปิดตำแหน่งให้เขาแล้ว เชื่อม Wi-Fi ห้า จี อ่าโหลดแอปนะลูกค้าโหลดแอป D M S S
โหลดเหรอ
ให้เอาโหลดเครื่องเราแหละ
อ่าครับผมโหลดกี่เครื่องก็ได้ จะดูกี่เครื่องก็ได้อ่าโหลดแอปเสร็จแล้วปรึ๊บไปเลยไปเลยเลือกประเทศไทยแลนด์ ไทยแลนด์ตกลง ไทยแลนด์เสร็จ ฟึบอ่า อ่าอ่านเข้าใจตกลงขั้นตอนต่อไป ไม่ดูวิดีโอไว้ดูคลิป ชิปการลงทะเบียน ข้ามบวก สแกนปึ๊บ ตกลง ขณะใช้แอป ถ่ายขณะใช้แอป ปึ๊บอ่ะสแกนนะฮะสแกนฝั่งนะฝั่งขวามือปึ๊บ ปึ๊บ
แสงแสงมันเยอะไป
ทำไมทำไมมันสลัวสลัว
ไป
เกิดอะไรขึ้น
แสงมันน่าจะเยอะไปหรือเปล่า
เกิดอะไรขึ้น
ว่าเปิดเหมือนเดิมไหม
เกิดอะไรขึ้น
เปิดเหมือนเดิม
เฮ้ยสเก็ตอะไร บังอะไรมีการบังอะไร
บางพลาสติกอยู่ป่ะ ที่หลังกล้องอ่ะ
อ่าได้แล้วครับผม เขาขึ้นมา
อ๋อ
แหม
เพราะว่า หน้ากล้องผมมีพลาสติกด้วย
ห่างหน่อยก็ไม่ได้พอมาสแกนติดปุ๊บ ก็จะถามว่ากล้องเราใช้กล้องแบบใช้สาย มันจะถามว่าเราก็เลื่อนหาเอ๊ะกล้องกล้องแบบนี้เขาเรียกกล้องใช้สายก็จิ้มกล้องใช้สาย
อืม
ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนชื่ออุปกรณ์
เนี่ย
อันนี้ชื่อเจ้านายเลยชื่ออะไรครับผม
สำราญ
สำราญ สำราญอันนี้นะภาษาไทย
ภาษาอังกฤษอีก
เอาภาษาอังกฤษหรือเอาภาษาไทยก็ได้เนาะ
อะไรก็ได้
อ่าสำราญแบบนี้ไหมเนาะ
สำราญ
เออไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้ไม่ใช่ปึ๊บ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 เขาต้องอยู่ในตำแหน่งนี้ชื่ออุปกรณ์
เนี่ยค่ะนี้เลยก็ได้
เอาโอ้ขึ้นมาเลยอ๋อสำราญพลอยแก้ว
สำราญครับ
อ่าตรง
ก็ เน็ตบ้านเน็ตบ้านก็ใช้ชื่อผมแหละ
เอ่อ username username ตัวนี้จะเป็น admin อ่าจะไม่อ่าครับผม ปึ๊บ ของเดิมของเดิมเขา admin แล้วก็ รหัสผ่านอุปกรณ์ก็จะเป็น admin หนึ่งสอง สามปึ๊บ
อันนี้ก็จะหนึ่งสองสามป่ะ
แอดมินหนึ่งสองสามพิมพ์แอดมินแล้วก็ต่อด้วยหนึ่งสองสามรหัสของต้าหัว
อ๋อ
เขาจะมาตรฐานแบบนี้แหละเพราะฉะนั้นช่างต้าหัวหรือใครเกี่ยวกับต้าหัวมาจับก็จะใช้รหัสนี้ ครับผม
อ๋อ
ชึบ ชึบ
อย่างก่อนใช้อะไรหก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 
เรียบร้อย อ่าคนอันคนละค่ายกัน
อืม
เสร็จสิ้น
อันนี้ใช้แค่สามตัว
เอ่อ กี่เครื่องก็ได้ อ่ะ อันนี้แสดงว่ากล้องไม่ติดหนึ่งตัว น่าจะกล้องมีปัญหาหนึ่งตัวตัวนี้
นี่นี่นี่คนนี้เป็นกลุ่มกลุ่มจุ๊บนะ
อ่ะ อ๋ออันนี้นะฮะ
เออขยับ
เนี่ยถ้าขึ้นตำแหน่ง เอช ดี แบบนี้ให้จิ้มให้จิ้มเป็น เอช ดี ให้สแกนให้ เอช ดี
อืม
จิ้มปุ๊บภาพมันจะชัดกว่าเดิม
อืม
มาจิ้มช่องนี้ให้เป็น เอช ดี อันนี้จิ้มไว้เลยให้เป็น เอช ดี จิ้มนี้ให้เป็น เอช ดี ภาพก็จะชัดกว่าเดิมจบกระบวนการ ชัดกว่าเดิมไหมทีนี้
อ่ะนี่
อ่า ดูทั้งสี่ตัวก็จิ้มตัวนี้ อีกทีหนึ่งสี่ตัว อีกทีหนึ่ง สี่ตัว
อืม
ขับครบนะ นี่คือการ
อ่าอันนี้ก็อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วคือ
ครับผม จบขบวนการตัวนี้อาการก็คือฮาร์ดดิสก์มันเตือนร้องตลอดแบบนี้ รู้เลยว่าเขาเป็นอะไร
ไม่
ฮาร์ดดิสก์ไปด้วยไม่บันทึกครับผม
อืม
ครับ
ต้องขยับสายตรงนั้นอะขยับสายตรงตูดอะตัว
อ๋อ มั่นใจว่าที่ตูด
ที่ตูดนั่นแหละมันเป็นที่ตูดอะ
อ๋อ อ๋อ โอเค จบขบวนการ ฟึบฟึบฟึบ
เคยเคยมันไม่ติดตัวว่ามันเสียมันขยับขยับแล้วมันติด
เออ อ๋อ
ติดไหม
เดี๋ยวนะครับผม ฟึบฟึบฟึบกันนะ ฟึบฟึบสี่ตัว อ่า ตัวที่สามเนาะ ตัวที่สามขยับติดเหรอ จริงไหมเนาะ
ติดไหม
ตัวที่สาม ไม่เห็นไหม ผมว่าส่วนมากที่เจอก็เป็นอะแดปเตอร์ ตัวที่สามอยู่ตำแหน่งตรงไหนนะครับ
ตัวที่สามนี่ หนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวนะ
สองสาม
ฟึบฟึบฟึบ
สามรู้สึก เอ๊ะ ข้างนอก
ข้างนอกใช่ไหม
ตัวตัวสองตัวนี้
ตัวนี้ตัวขยับไม่น่ามีปัญหาครับ ขยับไม่น่ามีปัญหา
ตัวหลังตัวหลังครัวตัวหลังครัว ยังไม่ขึ้น นี่ขึ้นตัวหน้าบ้านกับ ตัวถนน
ทั้งหมดมีสี่ตัวนะ
อ่านี่ตัวหลังครัว
อันนี้ก็เลยตัวเดียวที่ไม่ติดไม่ติดอยู่ตรงไหนตรงไหนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึกก่อน ตัว น่าจะเป็นตัวนี้ ตัวเนี้ย เนี่ย
ครับผม
ตัวของเครื่องซักผ้านี่ไอ้ปกติตัวนี้มันไม่เคยเป็นเออเคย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 
ได้ครับก็คือจบขบวนการ
ตัวนี้
โหลดแอป อันนี้ฟ้าลงนะครับ เปลี่ยนเครื่องใหม่แล้วก็โหลดแอปดูผ่านมือถือ ครับผมกระบวนการก็แค่นี้นะครับ ห้วยโป่ง มาบตาพุด ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามสวัสดีครับ
กี่ตัว